สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการอีสานทีคกับผมอ้วนเลขหนึ่งอีสานทีคนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึง ม้าเสพนางนะครับผมในรุ่น คำหยาด 3.1 ม้าเสพนางทั้งหมดมี 146 องค์นะครับผม แล้วก็มีลูกอมม้าเสพนางอีก 10 องค์ซึ่งอยู่นอกรายการใบรายการนะครับ ม้าเสพนางที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้จะมีแบบที่ลงสี สีก็อย่างที่บอกนะครับก็คือหลังจากที่เรา มีการหยดสีสวัสดสี ใน รายการ 1.5 ที่เป็นเนื้อทรัพย์สินเสร็จแล้วเราก็นำสีนั้น มาทา บนตัวม้าและตัวนาง แต่มีแค่ 46 องค์เท่านั้นครับคุณผู้ชมใน 146 องค์เพราะฉะนั้น แล้วแต่คนชอบบางคนอาจจะชอบสีสัน เพราะว่าสีนี้ก็มีมวลสารด้วย หรือบางคนอาจจะชอบที่จะเห็นแบบ เปลือยๆ และเห็นแบบมีฝังบางอย่างชัดเจนก็ แล้วแต่สะดวก ทางใครนะครับผม ส่วนใหญ่แล้วม้าจะทาสีแดงครับคุณผู้ชมและรูปทรงนี้ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก เฟอร์รารี่ครับผม โลโก้ของเขา มาผสมผสานกับม้าเสพนางในแบบฉบับ ไทยๆนะครับผม มวลสารหลักของม้าเสพนางนะครับผม ก็จะแบ่งเป็น2ส่วนคือส่วนแรก ก็จะมีมวลสารหลักที่ใช้ กับขุนแผนนะครับผมรุ่น 3.1 เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น มวลสารตั้งต้นมีเหมือนกันกับขุนแผนพรายคำหยาดรุ่น 3.1 นะครับ และนอกจากนั้นก็จะมี ผงอาถรรพ์ที่ค่อนข้างเยอะกว่าขุนแผนนะครับผม อย่างเช่นขุนแผนอาจจะมีสัดส่วน อยู่ราว2ส่วนหรือ3ส่วนนะครับผมที่เป็นผงอาถรรพ์แต่ว่าถ้าเป็นม้าเสพนางก็จะเป็น8ส่วน นะครับผมเพราะฉะนั้น จะเห็นได้ว่า อะไรที่เป็นผงอาถรรพ์ไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องใดๆนะครับผม ในประวัติศาสตร์บ้านเราเนี่ย เนื้อจะออก เป็นสีออกเทาๆครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกองค์ที่สีเทาจะ ต้องเป็นผงอาถรรพ์นะครับ ผงอาถรรพ์จะมีสีเทาแล้วก็ถ้าใครเคย เห็นผงอาถรรพ์หรือเคยส่องม้าเสพนางจะรู้ความหมายเลยว่าเทานี้ต้องเป็นเทาแบบนี้ แล้วเวลาส่องเราจะเห็น มวลสารที่เป็น ความหมายของผงอาถรรพ์นะครับผม จะมีจุดขาวๆจุดดำๆ ในขณะที่ถ้าสมมุติว่า คุณผู้ชมเห็น พระเครื่องส่วนใหญ่ที่สีเทา บางทีอาจจะมีการเล่น พระเครื่องบางอย่างที่สีเทาแล้วก็นิยมกัน สีเทานั้นมาจากไหนครับสีเทานั้นมาจาก ปูนครับ คือพระโรงงานเนี่ยจะแบ่งเป็น สีจะแบ่งเป็นสองโซน 2-3 โซนถ้าเป็นสีเทา คือแก่ปูน ถ้าเป็นสีขาวจะแก่ ดินสอพองครับ คือง่ายๆเลย นี่ผมพูดจากการที่เคยกดพระมา คือถ้าเกิด รุ่นไหนที่เคยกดมาแล้วมีการใส่ ปูนเปลือกหอย บ้าง ก็จะทำให้พระนั้น ออกสีเทา แต่ถ้าใส่มวลสารเข้าไปเยอะก็จะทำให้ เนื้อพระนั้นเปลี่ยนสีไปได้ครับผม แต่ก็ถ้าเป็นพระโรงงานการที่เขาจะใส่มวลสาร จะเป็นไปได้ยากมากเพราะว่ามันจะทำให้สูตรของเขาเสียครับ เพราะฉะนั้นถ้าพระโรงงาน เนื้อเทา คือแก่ปูน เนื้อขาวคือ แก่ดินสอพอง ถ้าเนื้อออกน้ำตาล ก็ โซนน้ำตาลอ่อนๆก็จะแก่ในเรื่องของการใส่สีผึ้ง หรือขี้ผึ้งนะครับผมซึ่งจะทำให้ เนื้อออกเป็นโซน ที่เขาเรียกว่าเนื้อผงน้ำมัน ส่วนถ้าคุณผู้ชมเคยเห็น พระ สีออก แดงแดงอิฐ แดงอิฐนั้นก็ใส่สีฝุ่นครับสีฝุ่นสีแดง ถ้าเป็นสี ถ้าพระออกเป็นสีชมพูเรื่อๆอ่อนๆอันนั้นจะเป็นน้ำหมากครับสีของน้ำหมาก ก็คือสีของ ปูนแดงนะครับ เรามาพูดถึงม้าเสพนางกันต่อดีกว่าม้าเสพนางที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้จะมี ตะปู ค่อนข้างเยอะนะครับผมซึ่ง ตะปูนี้ก็ มาพร้อมกับผงอาถรรพ์เลยแล้วก็ชิ้นอาถรรพ์ แล้วแต่คนชอบแต่อย่างที่บอกคือ เมื่อเราบูชาเมื่อเราห้อย หรือว่าใช้บูชานี้ หรือแม้แต่อธิษฐานก็ อย่าลืมทำบุญไปให้กับ เจ้าของผงอาถรรพ์นี้ด้วยนะครับ แต่อย่างที่บอกก็คือว่า ทางEsanTiqueจะมีการทำบุญบ่อยๆ ไม่ว่าจะทำบุญเล็กๆน้อยๆหรือว่า เป็นคราวที่ใหญ่ ก็จะมีการอุทิศส่วนกุศลให้กับ เจ้าของผงอาถรรพ์ ทุกๆตนนะครับผมที่อยู่ในพระเครื่องของEsanTique เพื่อให้ เขาได้บุญ แล้วก็เพื่อให้ พระเครื่องของEsanTiqueนั้นก็เข้มขลังมากขึ้นด้วย นะครับผมในทางการเช่าในการบูชาครับ องค์ม้าเสพนางที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็ จะมีองค์ที่ ไม่ได้ลงสีอยู่100องค์นะครับผมซึ่งองค์ เริ่มต้นที่องค์ที่47ในจำนวน146องค์นั้นองค์ที่47ถือว่าเป็นองค์นำฤกษ์องค์แรกของม้าเสพนางที่กดนะครับ บางองค์คุณผู้ชมเห็นจะมี ผงระยิบระยับนั่นก็คือผง ที่เราใช้คือผงแร่ แร่ผงนี้ก็คือแร่ผงที่ ใช้ในแร่ไอเทมนั่นแหละครับผมในเนื้อแร่ไอเทมของ ขุนแผน รายการที่ 1.1 นั่นก็คือ ผงแร่ พระลักษณ์หน้าทองนะครับผม ซึ่งเป็นผงแร่ที่ ได้รับมาจาก อาจารย์มงคลอาจารย์มงคลบอกว่าผงแร่ นี้เป็นผงแร่ที่ใช้ในมวลสารตั้งต้นของพระลักษณ์หน้าทองรุ่นแรกของหลวงปู่กาหลง ซึ่งอาจารย์มงคลเป็นคนจัดสร้างนะครับ ผมเข้าไปขอมวลสารของอาจารย์มงคลก็บ่อยและหลายรอบแล้วก็ได้รับ ความเมตตาจากแกซึ่ง ทุกครั้งที่เข้าไปที่บ้านของอาจารย์มงคลนี้ก็ แกจะควานหา อย่างแบบ เหงื่อแตกเลยครับ บางครั้งก็ได้ สีผึ้งหลวงปู่หมุนมาซึ่ง ในบรรดาของที่ แกแบ่งมันน้อยที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นสีผึ้งหลวงปู่หมุนซึ่ง ตั้งแต่ ขอมา หลายๆปีนี้จะได้สีผึ้งหลวงหมุนอยู่ประมาณ ครึ่งนิ้วโป้ง นะครับผมนิ้วโป้งหัวแม่มือ ที่เป็น หลวงปู่หมุนท่านหงเอง อาจารย์มงคลบอกว่า คือมันมีน้อยมากแล้วก็เป็นสิ่งที่คนหวงกันมากเพราะฉะนั้น เวลาที่เราพบเห็น จาก ภายนอกนั้นก็ต้องพิจารณาที่มาให้ดีครับ อย่างเกษานี้ ผม เที่ยวขออาจารย์มงคลมา หมายถึงเกษาหลวงปู่หมุนนะครับ เที่ยวขอมาประมาณสัก 4-5 ปี ไม่เคยได้สักเส้น ได้มีโอกาส ขอบูชาจากทาง อาจารย์ไตรภพเมื่อประมาณ 3-4 ปีก่อน นานมากกว่าจะขอบูชาได้เกศาของหลวงปู่ ซึ่งอาจารย์ไตรภพก็บอกว่า คือเหลือน้อยมากๆแล้ว สมัยเมื่อ10 กว่าปีก่อน แกเคย มอบให้ คนอื่นเหมือนแถมฟรีเวลาที่ เช่าหาพระเครื่องนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มล่อยหลอถึงหมดไปแล้วนะครับ มวลสารต่างๆนั้นเป็นมวลสารที่หายากแล้วก็ ครูบาอาจารย์ก็บอกว่ามันเป็นมวลสารที่ต้องนำไป ผสมในมวลสารหลัก พอแกเห็นว่าผมเอามาป้าย บางอย่างอย่างสีผึ้งหลวงพ่อท่ามาป้ายนี่ ครูบาอาจารย์ต่างๆ ก็มีการ ติว่าบอกว่าของหายาก ควรจะ ใส่อยู่ในมวลสารตั้งต้นนะครับผมแต่ว่าก็ ผมก็รับไว้อย่างนั้นก็ไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่เพราะว่า ยังไงก็อยากให้คนที่ได้บูชานั้น ได้บูชาของที่ มีพุทธคุณที่ แน่นหนาหนักแน่นเข้มขลังทั้ง ตั้งแต่มวลสารตั้งต้นและ ตั้งแต่การกด ที่มีเจตนาที่ พยายามไม่คิดถึงเรื่องเงินไม่คิดถึงเรื่องผลประโยชน์ เพราะว่าการกดพระนั้น ถ้าคิดถึงเรื่อง เงินเรื่องผลประโยชน์ก็จะทำให้ วัตถุมงคลหรือพระเครื่องนั้น เสื่อมไปได้นะครับ หรือไม่ดี ได้มีโอกาสหลายๆครั้งไปหาผู้สร้างคนอื่นๆย้ำว่าคนอื่นๆนะครับ คนอื่นๆที่ ได้พบเห็นเขากดพระอยู่ก็เป็นกดมือเหมือนกันได้เจอ หลายๆครั้งก็รู้สึก ไม่ค่อย ประทับใจเพราะว่า ผู้สร้าง บางคนก็ มีการ ดื่มเหล้า ดื่มเบียร์ในขณะที่กดพระคือเมาเลยแหละ กดพระไปเมาไป แต่บางคนที่ดีก็มีนะครับ คนที่กดพระดีๆก็มีเยอะ เพราะว่าก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของ การสร้างพระ ที่ดีๆ ผู้สร้างก็ มีผลมากๆครับ เคยไปเห็น สถานที่หนึ่ง ซึ่ง เป็นสถานที่ที่รับกดพระ เป็นอาชีพ เขาก็ ไม่ได้สนใจเพราะว่าการกดพระเขารับจ้างมาเพราะฉะนั้นก็ เขาก็ ดื่มเต็มที่ เพราะเขาต้องผ่อนคลาย ในการทำจำนวนมหาศาลนะครับผม อันนั้นก็เป็น แล้วแต่คน ซึ่งอย่างที่บอกก็คือว่าเราควบคุมคนเหล่านั้นไม่ได้ เราทำได้แค่ควบคุมสิ่งที่เรา กำลังทำอยู่ให้ดีที่สุดนะครับผม ต่อมานะครับ เรื่องม้าเสพนางนั้น ยังมีลูกอมที่อยู่นอกใบรายการก็เพราะว่า ปั้นเหลืออยู่จากในครกก็คือเหลืออยู่ปั้นได้ประมาณ10ลูกเล็กๆนะครับผม ก็ถ่ายรูปมาให้ชมเพราะว่า ดีกว่าวันหนึ่ง ไปเจอของปลอมนะครับ เพราะลูกอมม้าเสพนางเคยราคาขึ้นสูงสุดตอนรุ่นแรกนี่ก็คือประมาณ หลักพันครับ 2,000 ม้าเสพนางเคยขึ้นไปถึง 5,000 ถึง 7,000 แล้วก็พอไปต่างประเทศมันจะกลับมาที่ประเทศเราอีกทีนี้ยากมาก คือไปแล้วไปเลย ก็อยากให้คนไทย เช่าบูชาไว้บ้างครับ เก็บไว้บ้าง ม้าเสพนางนี้ หรือลูกอมม้าเสพนาง ทั้งสองอย่างนี้ถือว่าเป็นรุ่น2ที่อีสานที่เคยสร้างมานะครับผม โดยที่ม้าเสพนางรุ่นแรก จะไปอยู่กับ ขุนแผนรุ่นแรกนะครับ พอขุนแผนรุ่น2สร้างมาไม่มีม้าเสพนางครับ จนกระทั่งมารุ่น3ถึงได้สร้างม้าเสพนางรุ่น2ขึ้นมาอยู่ในรุ่นเดียวกันครับ